กราบสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวจ่อย ห่างหายกันกะประมาณเดือนปลายเลยเนาะพ่อแม่พี่น้องเป็น สาวจ่อยกะยังคิดฮอดคิดถึงพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุขุสุคนเนาะมื้อนี้สาวจ่อยกะ เปิดภาพออกมาก็อยู่หนทางขนูนเลยเนาะพี่น้องเพราะว่าสาวจ่อยกะสิได้ เมื่อบ้านแหละเนาะซึ่งเบามื้อวานนี้เบาพรเพิ่นก็ได้ ไปเอาของผากจาก พ่อใหญ่แหละเนาะที่ผากให้น้องปานินแล้วก็ให้เบาพรสตูดิโอนำเนาะ สาวจ่อยก็ขอบบุญขอบคุณเพิ่นหลายๆที่แดดแห้งพ่อแม่พี่น้องก็สิเป็นเวลาสิบเอ็ดโมงเนาะ สาวจ่อยก็ได้เมื่อบ้านผู้เดียวเนาะพี่น้องเพราะว่าเบาพรสตูดิโอเพิ่นก็บ่ว่างเนาะ ก็เลยได้เอาของกินเมื่อผากแม่ผู้เดียวนะพี่น้อง เส้นทางเมื่อบ้านกะ กะไกลอยู่เนาะพี่น้องกะไกลสมควรอยู่เนาะ ช่วงนี้กะสิเป็นยามแล้งขี้ฝุ่นกะไงกุ้มกุ้มอะไรพี่น้อง นี่เนาะเส้นทางที่สะจ่อยสีเมื่อหันแหละพี่น้องอันนี้กะสิเป็นเส้นทางลักบ้านห้วยยางเฮาหันแหละ ช่วงนี้กะ แล้งเลย ไข่มดแดงกะลายเลยได้ช่วงนี้ฮะกะเริ่มสีไข่เลยมดดงมดแดงกะ นี่เนาะที่คงกินคงกินที่สะจ่อยสิเอามือผากพ่อกับแม่ค่ะก็คือสิมีปลาหมึกแล้วก็ หลายๆอย่างเนาะพี่น้องแต่สะจ่อยก็ได้แบ่งทางนั้นแล้วก็แบ่งทางนี้แน่หั่นแหละเนาะ ขอบคุณเพิ่นหลายๆหั่นแหละ พ่อแม่สะจ่อยบ่เคยได้กินปลาหมึกจักเถื่อสะจ่อยก็สิไปถามพ่อกับแม่เป็นจังใดเนาะเพิ่นยังบ่เคยได้กินปลาหมึกตัวใหญ่แบบนี้นะพี่น้องเพิ่นก็คือสิ ดีใจแฮงเนาะว่าสิแซ่บส่ำใดสะจ่อยก็สิ เอาไปให้ แม่ซีมเบิ่งเนาะไปกันเลยพี่น้อง สะจ่อยก็ครับยังบ่ชำนาญปานใดเนาะเพราะว่า ทรายลายเลยครับบ่ค่อยอยากได้นะพี่น้องอยากล้มเนาะ ส่วนลายก็มีแต่เบาพรเพิ่นครับเนาะ คะแนนมันทรายลายสะจ่อยครับบ่อยากเป็นข้างมือข้างเดียวนะพี่น้อง กาเววาดเววาดอยู่พี่น้องเอ้ย ย่านตกของเด้ ทรายก็ลายเนาะ เพราะว่าทรายลายย่านเจือกพี่น้องเอ้ยมึงแน่พี่น้องนี่ ฝนตกก็ไปบ่ได้ยามแล้งก็ทรายหลายพี่น้องเอ้ย ถ้าขับบ่เซียนนี่สามารถล้มได้เลยพี่น้อง เบิ่งแน่พี่น้อง ทรายแล้วก็เป็นอันยามฝน ตกกันเนาะแล้วมันล่มมันไปบ่ได้บัดนี้มันแห้งครับแล้วมอเตอร์ขับมอเตอร์ไซค์แล้วมันอยากล่มพี่น้อง <laughs> สาวจ่อยกับมึงแน่ จนเจิดลงสิลงไหหน้าแหละพี่น้อง มันแบบมันเป็นโค้งอันนี้เนาะ มันแข็งนะพี่น้องเวลายามฝนแหละ เวลามันแห้งแล้วมันแข็งโตไปก็บ่อยากได้พี่น้องเลย สาวจ่อยกะสิถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งซำนี้ก่อนไปพบพ่อกันอยู่บ้านพ่อแม่พุ่นแหละพี่น้อง อันนี้ก็สิเป็นแม่ของข่อยกับหลานพี่น้อง
ได้ยังเด้เนาะลูกเอ้ยเบิ่ง เออปลาหมึกปลาแห้งแม่บ่เคยกินได้อันนี้ฮัน ที่บ่คือสิแซ่บเถอะนางจอย เอ้ยเป็นมามาตอดแม่ไปเลี้ยวเสียงโลดผู้ใด เสียงโลดชักจอยบ่บ่ส่งก็กินให้แม่อันนี้ แม่บ่เคยได้กินได้อันนี้ฮัน อ้าว
ไปดีลุงป้านาอา เอฟ ซี ฝั่งไทยฝั่งลาวอยู่ฝั่งอีสาน
เว้ย
ขอบคุณเด้อที่ส่งปลาหมึกทั้งหลายมาให้นี่
เอ้
ขอบคุณหลายๆลุงฝั่งไทย
ยแม่ก็สิเลือกเบิ่งนี่
ที่ส่งปลาทั้งหลายแบบนี้
หมึกมาให้เอื้อจอยแล้วก็มาผากให้แม่
นี่ปลาอันนี้
เออสบายด
ส่งมาทางนี้แล้ว
ีเออ นี่พี่น้องเอ้ยแซ่บเนาะนางเบิ่งใครก็บ่เป็นทำว่าอันก็ดีคงบ่เคยกินอันนี้ฮะ
ซีมึงดูนะดาวเฮือง
เทียบมึงด้วยนางอืม บ่เคยกินนะบ้านเฮาบ่มีปลาหมึกนี่ อืมขอบบุญขอบคุณหลาย อยู่ดีมีแห้งเด้อดีเลย
กินแม่นตัวนี้แกะแม่นกินได้แล้วมันสำเร็จลูกเลยนะมือนาง
อืม อืม
เออแกะกินดู จะได้แซ่บว่ะ
เคยแกะแกะก็ยังบ่เคยนี่ฮะโอ้ย
แกะก็ยังบ่เป็นแม่เพิ่นว่ะ
อืมแกะก็บ่เป็นบ่เคยกินเด้
แกะเลยนางจับจีกเลย
อืมแกะดูนาง แม่อยากชิมเบิ่ง
อีกก็ได้ อีกก็ได้แม่
ขอบบุญขอบคุณหลาย
สบายดีเพิ่นได้ปูได้ปลามาผากนี่ขอบมกขอบใจเออ
ปูได้ปลามาต้อนค่ะพ่อแม่เออขอบมกขอบใจหลายๆแหละ
พ่อกะซีซีเบิ่งปลาหมึก
อืม
ที่ปลาหมึกก็เด้อ
บ่เคยกินเด้
เพิ่นรับเพิ่นรวยสุขภาพแข็งแรงเลย
อยู่ดีมีแห้งแล้ว
อยู่ดีมีแห้งเพิ่นผากมาให้ขอบมกขอบใจหลายๆ อืม แซ่บเนาะ
แซ่บบ่
งามบ่เคยกินนี่เอ้ย
ใจแล้วอืมคงบ่เคยกินบ้านนอกบ้านนา
อืม
ขึ้นกับพากันซีมปลาหมึกอยู่
อืมพากันซีมปลาหมึกอยู่ปะ
ปลาหมึกตัวนั้นมันสิเป็นสำเร็จรูปเนาะ
มันว่าลูกไฟได้เสียงรถแม่นลูกสาว ลงมาเบิ่งเอ้ยงาของกินมาให้แม่
อ้ายอยู่พังไทยพุ่นแหละเพิ่นก็ได้ผ่าของกินมาให้
ผากเครื่องกินมาให
น้องปานินแล้วก็ให้เบาพรนำเนาะ
้ขอบมกขอบใจขอบคุณผลลาย
ก็ให้เบาพรกล่องหนึ่งน้องปานินกล่องหนึ่งเนาะแล้วก็ สะจ่อยก็ได้เอามา แบ่งญาติญาติแล้วก็แบ่งพี่น้องแล้วก็แบ่งพ่อแบ่งแม่นำเนาะก็พอดี ครบพี่น้องหั้นนะพี่น้อง
ยำกับข้าวแล้ว
ชิมเบิ่ง
อืมเฮ้ยเบิ่งอันนี้
ตั้งแต่เกิดมาเคยได้กินปลาหมึกจักรอบแล้ว
มาบ่เคยจะกินจักเทื่อ
แต่เกิดมาไม่เคยได้กินจักเทื่อพ่อกับแม่วะ
งมบ่เคยจะกินว่าอย่างนี้จะซื้อว่าปลาหมึกปลาหมึก
มันแพงเนาะแม่
อืม
เราบ่เคยได้กินมันมื้อนี้แหละ ที่พ่อกับแม่ได้กินปลาหมึกพี่น้อง
มานี่แล้วลูกเอามา
มันทุกเมื่อเลยเนาะแพ็คมานี่
อืม
สุกเบิดแล้วสำเร็จรูป
มันชิมตัวนี้เอาตัวนี้
พอสิซีมตัวเป็นกล่อง อันเป็นอะไร
แซ่บบ่
ตัวนี้มีปรุงได้ตัวนี้
แซ่บ
ตอนนี้มีปรุงพอพอละ
อืม เขาไม่แล้ว ปรุงแล้ว
อืม
อืม มันก็คนละอันนั้น
นี่ก็สิเป็นปลาหมึก
แซ่บผู้อันนะของปรุงมันเนี่ย
อืม
แซ่บผู้อัน
นี่ก็สิเป็นปลาสำเร็จรูป
ปลาสำเร็จรูป เอาไว้ กินกับข้าว ตอนนี้สิพาลาดอัปเดตเฮือนของเอื้อยให้ไรพ่อแม่พี่น้อง ไปพาไปเบิ่งเฮือนเอื้อย
ไปกันเลย
เฮือนแม่ สาวเฮือนอยากได้ยัง ในเฮือนนี่ นี่ พ่อนาง
อยากได้ประตู
ลานเพิ่นว่าอยากได้ประตูขาดประตูเนาะพี่น้องขาดหลายๆอย่างเพิ่นเฮ็ดมา สามสี่ ปีเลยก็ยังบ่ทันแล้วโควิดอีกนะพี่น้อง นี่แหละ เอื้อยของข่อยกะตอนนี้อายุเพิ่นกะสามสิบห้าเลยเนาะพี่น้องนี่กะก่อเลยเพิ่นว่าใส่แก้วเลยเนาะ เพิ่นก็ได้ซองพังเพิ่นก่อเนาะ กะเพิ่นกะสิได้ประมาณซำนี้แหละ
แม่ข่อยผากมากก็เก็บเล็กเก็บน้อยใส่เฮือนทั้งหมดสร้างทุกอย่างนี่ก็เป็นพ่อของข่อยเองคนสร้าง
อืม
สร้างคนเดียวบ่มีเงินจ้าง
มันแพงเนาะนาง
แม่นซื้อปูนกะละเล็กละสอบ
ได้ละเล็กละได้ก็พอได้ใช้จ่ายในครอบครัวนั่นแหละ
ซื้อบอกแก้วนี่ก็เป็นบอกแก้วที่เราซื้อ
อืมบอกแก้วกะยังขาดบ่หรือพ่อเลย
ยังขาดอยู่
บอกแก้วกะยังขาดเพิ่นว่า
ยังบ่พอยังบ่พอของทั้งนี้แล้วก็ทั้งนี้
เพิ่นว่ายังบ่พอห้องทางนี้ทางนี้ยังบ่พอสองสามห้อง
หน้าบ้านก็ยังบ่ได้ใส่
หน้าบ้านก็ยังบ่ได้ใส่เพิ่นน่ะ
ประตูหน้าบ้าน
ไปพารีวิวไป เอาแก้วใส่เฮ็ดหยังอะนะ
ใส่นี่เฮาก็สิแบบว่าเอากระดาษทรายขูดพวกอันก้าน่ะออก เฮาก็สิเฮ็ดเป็นผังติดผาเลย
เอา อืม
ติดกับห้องน้ำบัดยามเปิดไฟห้องนี้มันก็สิส่องเข้าห้องน้ำนำ
อ่าคือคือบ่เอาแก้วอัน แก้วแบบนี้เออคือบ่เอาแก้วแบบนี้
ตอนนั้นมันยังบ่พอ
เออตอนนั้นเงินบ่มีก็เลยเอาขวดเอ็มร้อยใส่พี่น้อง สีใส่บ่นาง
ใส่
อืมอยากได้อยู่บ่สะ
อยากได้
อยากได้แห้งบ่
อยากได้แห้ง
ห้องดาวเฮือง
ใส่ห้องนี้แหละ
ห้องสาวดาวเฮืองห้องนี่เสียดายแต่มีแก้วเนาะพี่น้อง แต่จริงๆแล้วห้องอันลูกสาวนี่ต้องงามอันนี้มีแก้ว ไก่เพิ่นกา ได้ประมาณนี้เนาะพี่น้องพ่อเพิ่นเฮ็ดเองหั่นแหละ เฮ็ดกับ
เฮ็ดกับเฮาสองคนบางเทื่อก็ขึ้นไปแทกน้ำเถียงนำกันแทกทุกอย่างนี่เฮากับพ่อแทกเบิดสองคนแทกนำกัน ทุกอย่างแทกนำกัน
ซอยกันเฮ็ดบ่พ่อแม่ลูกพ่อลูก
แม่น บางเทื่อก็คนบอกแก้วขึ้นไปสอยกันก็ใส่กันหิวปูนผสมปูน
เมื่อย
หิวดินทราย พ่อของข่อยนี่ก็ตาบอดแจ้งสายตาสั้นเฮ็ดหยังก็เฮ็ดยากไปเฮ็ดงานในไสก็ต้องมีหมู่ไปนำถ้าไปคนเดียวก็แบบว่าไปมาบ่ได้หั้นนะทุกคน
มันบ่เห็นหุ่งบ่นาง
แม่น ไปยากมายาก แบบว่าเฮ็ดเรือนนี่ก็ต้องมีคนซอย ถ้าเฮ็ดคนเดียวก็เฮ็ดไปเทื่อละเล็กละน้อย บางมื้อก็ได้ครึ่งพาบางมื้อก็ได้พาหนึ่งถ้าเฮ็ดนำกันก็ได้พาหนึ่ง
อืม
ก็ทั้งหมดก็ได้ประมาณนี้ประมาณสามถีดทุกคนสามถีดก็ได้แค่นี้
ดาวเฮืองอันคิดได้ได้ผู้เป็นลูกพ่อแบบแบบเติบโตใหญ่มาแล้วว่าฮู้ว่าพ่อตาบอดแจ้งรู้สึกแนวใด รู้สึกเสียใจหรือว่ารู้สึกสงสารพ่อ
รู้สึก สงสาร รู้สึกสงสารแหละ
ที่แบบว่าพ่อพ่อคนอื่นคือแบบว่า ตาสมบูรณ์พ่อของข้อยคือแสงตาสั่นบ่นาง
แม่น แสงตาสั่นก็ภูมิใจที่ได้เกิดมานำเพิ่น
ที่เกิดมาเป็นลูกพ่อเนาะ
แม่น
อยากให้พ่อหายบ่
แม่นอยากให้เราหาย
แต่แต่แต่ซุมข่อยกับบ่ฮู้ว่ามันสิหายได้หรือบ่แสงตาสั่นเนาะ แต่พ่อแม่พี่น้องหลายๆคนก็คอมเมนต์มาบอกให้เด้อว่า สามารถหายบ่กินยาหยังหรือว่าจังหยังคุมื้อนี่ก็บ่ได้ใส่แว่นตาเนาะเพราะว่าบ่มีคำหกโมงแลงหรือบ่เห็นหุ่งเลยได้พ่อของหลานนี่เนาะ สาวจ่อยกาสีผ้าพ่อแม่พี่น้อง ไป อัปเดตรอบๆข้างนอกปะร้านกสิพาโลอัน รอบข้างนอกเนาะพี่น้องเนาะเพื่อนของเพิ่นกายังบ่ทันได้แล้ว อันนี้สิเป็นเศษเหล็กเพื่อน เพื่อนของป้าอะไรที่เพิ่นเสียไปเนาะก็เลยยันปวกขึ้นก็เลยม้างออกพี่น้อง นี่เด้ มางออกเลยสิไปไหวเห็ดเทียงนาเนาะนะพี่น้องวงกบเพื่อนเขาเอื้อยข่อยจ้อยจ้อย แล้วก็น้อยๆซะเนาะพี่น้องเป็นยังคือเอาน้อยแท้นาง
บ่มีเงิน ไม้ ที่เฮ็ดวงกบนี่กะไม้จากพวกที่ม้างออกมาจากบ้าน
จาก
ทางใน
จากเฮือน
จากเรือนทางใน
เฮือนไม่เท่าสิเสียค่ะบ่
แม่น
ห้องหน้าเฮาเฮ็ดไปได้ก็เฮ็ดเอาบ่มีเงินนั่นแหละพี่น้อง
ฝั่งไทยก็หาเงินคนเดียว บ่มีคนซอย
เพราะว่าพ่อก็บ่ค่อยสิเห็นหุ่งปานใดเนาะ
เพื่อนก็สิพาไปอัปเดตห้องน้ำห้องน้ำก็สร้างมาได้หลายปีแหละตั้งแต่ก็ยังน้อยพู้น จนถ้าเดี๋ยวนี้ก็ยังได้ใช้คือเก่า
เคี้ยวบ่แล้วบ่
เขียวแล้ว
เคี้ยวบ่แล้วเพิ่นว่าพาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งห้องน้ำบ่ ว่ามันพังมันผุสำใดแล้วบ่นาง
สภาพห้องน้ำเฮาก็สิประมาณนี้เนาะทุกคน
พังผุบ่แล้ว
ยันคนส่องก็เลยเอากระดาษปิดไว้นี่ก็อยากได้ประตูใหม่ แต่ก็ยังบ่มีเงิน
พังผุนี่แหละพี่น้อง ยันคนสองจ๊ะอีสารเฮือง ทำอะไรเอ่ย ใครมึงดูข้างในฮะ เป็นจะได้เคี้ยวบ่ ข้างในโอ้บริติดพี่น้องเพราะว่ามันเคี้ยวบ่ละ
แล้วรถเขาผมก็ลืมตากแดด
ไปไปเก็บ รถคันเดียวนี่ก็แพงแท้ๆพี่น้องเลย เพิ่นก็เอารถไปเก็บเนาะ แห้งอยู่บ่คันเดียวนี่
แห้ง
แห้งแห้งบ่
แห้งแห้ง รถของพ่อ
รถของพ่อเจ้าบ่
แม่น
ได้ให้อันพ่อใหญ่ขี่บ่
แม่น ได้บ่ใหม่อยู่ แต่ก็บ่มีเงินซื้อ
บ่ได้ลายก็ได้คันหนึ่งก็ยังดีบ่นาง
แม่น
แปลงจักเถื่อเลยนี่
หลายเถื่อแล้ว
ห่อละสิบ
มันกายแล้ว
กายแล้ว กะสีหกในเฮือนก็เพราะว่าอันไม้เอาออกมาจากเฮือนใหญ่เนาะก็เลยมาเก็บไว้พี่น้องก็ ก็ ขออนุญาตเนาะตารางเฮือนกับสีหกแน่น้อย
บ้านเยี่ยมยาม
เออปิดปากเลยเว้ยโควิดต้นคลองผากพี่น้องอ้าย
โอ้ยมาหากันกับคนบ่มีเราได้กระพุ้นนี่แน่
ได้ข้าวปุ้น ให้ไผไปซื้ออ้ายนะ
บ่แล้ว พรลองให้เราซื้อมาแล้วมาไว้
อ่า
โอ้ยอ้ายคนบ่มีเงินซื้อได้นะ <laughs> ยังว่าโรคระบาดเนาะ
โรคระบาดอายคนบ่มีเงินบ่
เอ้าโรคก็ยังเป็นโรคระบาดเนาะโรคสองบาทนั่นคือสิมีอยู่
สิกลับแล้วบ่อันนี้
เออว่าจังซั่นแหละ
เอ้พ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปอัน ลานอัปเดตเฮือนของเอื้อยกา แล้วเลยเนาะพี่น้องให้เบิ่งให้พ่อแม่พี่น้องให้เบิ่งได้ชมนำกันเลย สำหรับคลิปนี้สาวจ่อยกสิขอโตเพียงสำนี้เด้อเอาไว้พบพ้อกันในคลิปหน้าทำให้มักก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้สาวจ่อย เพื่อบ่ผิดพลาดจากช่องใหม่ๆของสาวจ่อยให้แหละ สาวจ่อยก็ ขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเบิร์ดสุขุสุคนที่ติดตามสาวจ่อยตลอดมาหาแหละแล้วก็ ฝากของอยู่ของกินมาให้สาวจ่อยให้แหละเนาะให้กาให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮง ให้ร่ำให้รวยมื้อหน้ามื้อในให้แหละพ่อแม่พี่น้องไปใช้กา ให้เดินทางปลอดภัยให้แหละเนาะ สาวจ่อยกสิขอโตเพียงส่ำนี้เอาไว้พบพ้อกันในคลิปหน้าไปแล้วสบายดีสวัสดีพี่น้อง